ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับยามเช้าเช้านะครับ เช้าของวันที่ ยี่สิบเก้านะครับเดือนมีนาคมพศสองพันห้าร้อยนะครับหกสิบหกนี่ก็คุณครู ทำโรงทานวันนี้นะครับวันนี้เช้านะครับ <laughs> ครับก็หลวงตาท่านก็จะได้เวลานะครับจาริกธุดงค์นะครับ แล้วนะครับในเช้านี้นะครับ ซึ่ง หลวงตาท่านก็เมตตานะครับให้พี่ๆทีมกู้ชีพกู้ภัยนะครับแล้วก็อสมนะครับได้ร่วมถ่ายภาพถ่ายรูปนะครับเป็นที่ระลึกนะครับ นี่ก็เป็นทีมอสมนะครับ ตอนนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีนะครับ เจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที
อาสาน่ะไม่ต้องไปหมดทุกคนน่ะแบ่งกันไว้ไว้เก็บของด้วย
อ่ะมี
โทรศัพท์เด้อผู้ใดเสียบโทรศัพท์ไปเอาโทรศัพท์เด้อ ต้องแบ่งกันไว้ด้วยใครจะเก็บของอ่ะ
ครับทีมพี่ๆกู้ชีพกู้ภัยแล้วก็อสมนะครับได้ร่วมถ่ายภาพ นะครับกับ
แต่ละงานที่มันสะอาดมันเป็นย้อนเจ้าอาวาสเด้
หลวงตานะครับแล้วก็ พระครูบาพระคุณเจ้านะครับ
แบ่งกันไว้
เสร็จแล้วครับหลวงตาเสร็จแล้วครับผม
เดี๋ยวตอนเย็นเราก็ไปเยี่ยมหลวงตาอีกเดี๋ยวตอนเย็น
ไปแล้วนะครับอาจารย์ไปแล้วนะครับขอบคุณครับผม นะครับ พี่น้องนะครับที่รับพรจากหลวงตาเสร็จนะครับ
ตอนเย็นเราไปอีกตอนเย็นเราก็ไปอีก
นี่ก็ พระพุทธเจ้านะครับ แล้วก็ พระครูบาไก่นะครับวันนี้ครูบาไก่ท่านเดินธุดงค์นะครับร่วมกับหลวงตานะครับพี่น้องญาติธรรมทุกท่านทุกคน นะครับในเช้านี้นะครับ ครับสวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับยามเช้าๆนะครับ พี่ๆน้องๆคุณลุงคุณป้าปู่ย่าตายายทุกท่านทุกคน นะครับยินดีต้อนรับนะครับ <coughs> ทาง ยินดีต้อนรับนะครับทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสียตั้มเจนีนะครับแล้วก็ทางเพจเพจ Facebook ไลฟ์ ตั้มดั้มซิ่งนะครับสวัสดีทุกท่านทุกคนยามเช้าๆนะครับ
ยกจากพวงมาลัยดีกว่า ยกน้ำครับยกน้ำยกน้ำ
ครับตอนนี้ออกจากวัดแสงอรุณแล้วนะครับอยู่บริเวณด้านหน้าวัดแสงอรุณนะครับสวัสดียามเช้านะครับ ครับหลวงตาท่านได้ธุดงค์แล้วนะครับ ท่านได้ออกธุดงค์แล้ว สาธุสาธุ
ยกน้ำครับ
สามแยก อันลองเออท่านท่านนายก ไอ้ไปที่ศาสนกิจอยู่
ก็พระคุณเจ้าท่านก็ได้ร่วมเดินส่งหลวงตาครับ
อย่าลาดครับอย่าลาด
ยกไว้นะครับผม ยกน้ำแล้วยืดตัวตรงไว้นะครับ ครับยกน้ำแล้วก็ยืดตัวตรงๆไว้นะครับหลวงตาท่านก็จะเคาะที่น้ำก็คือเคาะรับให้เรา ส่วนเคาะหัวก็คือเคาะให้พรนะครับพี่น้องญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ
ถ่ายภาพอย่าขวางทางนะครับ
สาธุสาธุครับ ยกน้ำด้วยนะพี่เด้อยกน้ำขึ้นนะครับ ยกน้ำแล้วยืดตรงตรงนะครับผม
ครับจะขวางทางครับฝ่ายบ้านจะขวางทางออกเลยครับออกเลย
ตัวเล็กยกยกน้ำด้วยตัวเล็กยกน้ำด้วยเร็วอ้าวเร็วเร็วเดี๋ยวไม่ทันสาธุสาธุ นะครับ สิ่งของที่เรานำมาถวายนะครับเนาะ นะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำขนมนมในต่างๆนะครับให้เรายกขึ้นไว้นะครับพี่น้องญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ สิ่งของที่เรานำมาถ้าเราไม่ยกขึ้นถวายยกขึ้นประเคนท่านนะครับก็เท่ากับว่าเรานำมาแล้วเรายังไม่ได้ถวายท่าน นะครับ เราก็จะไม่ได้บุญได้กุศลนะครับเนาะ ถวายท่าน นี่ก็คือภาพบรรยากาศด้านหลังนะครับที่พี่น้อง ท่านได้ร่วมเดินส่งหลวงตานะครับ ฝั่งซ้ายมือนี้ก็จะเป็น สถานีตำรวจภูธรนะครับเชียงกลมนะครับ นะครับตำบลเชียงกลมอำเภอปากชม นะครับจังหวัดเลยนะครับพี่น้องญาติธรรมทุกท่านทุกคน นะครับยังอยู่ใน จังหวัดเลย นะครับ นี่ก็เป็นสถานีตำรวจภูธรเชียงกลมนะครับ ครับบรรยากาศยามเช้านะครับ นะครับก็ เลี้ยวซ้ายนะครับมุ่งหน้าไปยังเนี่ย ตรงไปจังหวัดเลยเลี้ยวซ้ายไปน้ำโสม อำเภอน้ำโสมนะครับเนาะ <coughs> ยึดตัวตรงๆไว้นะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนครับ